ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อโมริมลั่นไร้ข้ออ้างหากแมนยูไม่ชนะเกมเยือนพาเลส รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตือนลูกทีมหมดข้ออ้าง ถ้าหากพวกเขาไม่สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลสที่เซลเฮิร์สพาร์คศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ทัพปีศาจแดงชนะแค่แมตช์เดียวในการเล่นเป็นทีมเยือนจาก 11 นัดหลังสุด รวมทั้งเกมที่เสมอเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์และไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่สำคัญพวกเขาไร้ชัยชนะ 5 เกมจากการบุกเยือนพาเลสสำหรับทีมของกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์ได้พักเพียงแค่ 3 วันหลังจากพวกเขาเพิ่งแพ้สตาร์บุก 1-2 ศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบลีกเฟสขณะที่แมนยูต้องการชัยชนะในเกมนี้อย่างมากเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาหลังแพ้เอเวอร์ตันที่เหลือ 10 คนตั้งแต่ต้นเกมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานายใหญ่ชาวโปรตุเกสเปิดใจว่าสโมสรของเรามีเป้าหมายเหมือนเดิมเพราะปีที่แล้วเราต้องชนะให้ได้แทบทุกเกมและเราก็เจอเสียงวิจารณ์มากมายในช่วงที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ดังนั้นสำหรับสโมสรของเราแล้วไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นผมเคยพูดเรื่องยูโรป้าไปแล้วและก็พูดเหมือนเดิมตั้งแต่ปีที่แล้วตอนที่เรายังเล่นในเกมฟุตบอลทั่วยุโรปปีนี้ผมก็พูดแบบเดิมไม่ว่าจะมีข้อดีหรือข้อเสียจากการไม่ได้เล่นยุโรปก็ตามมันไม่ใช่ข้ออ้างปีที่แล้วหรือปีนี้เราก็ต้องชนะเกมให้ได้เสมอ สำหรับฟอร์มเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีนักของแมนยูนั้นอโมริมกล่าวว่าผมรู้สึกว่าในช่วงระหว่างปีนี้ตอนที่เราได้เล่นในบ้านเรามีความเข้มข้นสูงมากและผมรู้สึกว่าเกมที่เล่นในบ้านพบเอเวอร์ตันความเข้มข้นในการเล่นไม่ได้อยู่ในระดับเดิมดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้นเป็นเรื่องยากที่จะระบุออกมาเพียงข้อเดียวว่าทำไมเราถึงเอาชนะเกมเยือนไม่ได้ยังมีปัญหาอีกหลายด้านแม้ว่าเราจะพัฒนาขึ้นแล้วก็ตามแต่เราต้องเรียนรู้วิธีปิดเกมให้ได้ถ้าหากต้องการคว้าชัยชนะอโมริมระบุ แมนยูเจอข่าวร้ายทั้งแนวรุกและแนวรับต่างมีปัญหาหลังมาชุดคุนย่าเบนจามินเชสโกและแฮร์รี่แม็กไกวร์อดเจอคริสตัลพาเลซวันอาทิตย์นี้รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่ามาชุดคุนย่าเบนจามินเชสโกและแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังไม่พร้อมกลับมาลงเล่นเกมไปเยือนคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนนี้แม็กไกวร์ปรากหลังชาวอังกฤษบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังส่วนเชสโก้กองหน้าทีมชาติสโลวีเนียเจ็บหัวเข่าจากนัดที่แมนยูออกไปเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายนหลังลงมาเป็นตัวสำรองขณะที่คุนย่าดาวยิงบราซิเลียนเจ็บจากตอนซ้อม กุนซือชาวโปรตุเกสเผยในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนว่ามาเตอุส คุนญ่าจะไม่พร้อมลงเล่นในสุดสัปดาห์นี้สำหรับเชสโก้จะต้องใช้เวลาอีกเช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่จะต้องใช้เวลาอยู่บ้างในเวลานี้แมนยูรั้งอันดับ 10 ของตารางมี 18 คะแนนจาก 12 นัดส่วนคริสตัลพาเลซอยู่ที่ 5 มี 20 คะแนน พอสโคตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าเขาผิดหวังที่คอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งไม่ถูกรูเบน อาโมริมใช้งานมากเท่าที่ควรในฤดูกาลนี้ ไมนูเป็นสำรองส่วนใหญ่และตกเป็นข่าวว่าอาจหาทางย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อโอกาสลงสนามในตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมสโคกล่าวว่าหนึ่งในสิ่งที่น่าผิดหวังมากที่สุดสำหรับผมคือคอบบี้ไมนูไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้พวกเราได้เห็นว่าเขาเก่งขนาดไหนเมื่อ 18 เดือนหรือ 2 ปีก่อนแต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่รู้ว่ามันถึงไม่เกิดอะไรแบบนั้นกับเขาดูเหมือนว่าผู้จัดการทีมไม่ค่อยปลื้มเขาสักเท่าไหร่แต่เราทุกคนทราบดีว่าเขามีคุณสมบัติอย่างไร มาเตอุส กุนญ่ากองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวขอบคุณแฟนบอลผ่านโซเชียลมีเดียหลังอยู่ระหว่างการพักฟื้นกุนญ่าได้รับบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อมส่งผลให้ไร้ชื่อในเกมที่แมนยูไนเต็ดพลาดท่าแพ้คาบ้านต่อเอเวอร์ตัน 0-1 โดยรูเบน อาโมริมเลือกให้โจชัว เซิร์กซีเล่นแทนอโมริมยืนยันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่ากองหน้าทีมชาติบราซิลจะพลาดเกมกับคริสตัลพาเลสในวันอาทิตย์นี้แต่อาการบาดเจ็บไม่ได้ร้ายแรงและคาดว่าจะกลับมาพร้อมลงสนามในเกมถัดไปผมคาดหวังว่าจะมีมาทุตในเกมถัดไปกับเวสต์แฮมไม่ใช่เกมนี้อโมริมกล่าวขณะที่อดีตหัวหอกวูฟแฮมตันก็ลง IG Story ขณะปั่นจักรยานเรียกความฟิตในยิมพร้อมข้อความว่าขอบคุณสำหรับทุกข้อความผมยังไม่ได้เป็นบ้าไปซะก่อนนะครับ ต้องแก้วิงแบ็กพี่ริมอยากได้แบบอามัดอีกคนรูเบน อาโมริมกล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการวิงแบ็กเชิงรุกอีกหนึ่งคนที่มีสไตล์คล้ายอามัดเดียโลเพื่อให้ทีมเล่นได้ดีขึ้นในระบบนี้กุนซือยูไนเต็ดถูกวิจารณ์อย่างหนักที่ไม่ยอมปรับแท็กติกในเกมพ่ายเอเวอร์ตัน 10 คนแบบน่าผิดหวังที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งทำให้ระบบ 3-4-2-1 ของเขาถูกจับตาอีกครั้งก่อนเกมเยือนคริสตัลพาเลสซึ่งกำลังทำผลงานได้ดีภายใต้ระบบเดียวกัน อโมริมต้องการประตูในเกมกับเอเวอร์ตันเขาเปลี่ยนแพทริค ดอร์กูวิงแบ็กซ้ายออกแล้วส่งดิโก้ดาโลซึ่งเป็นฟูลแบ็กตามธรรมชาติลงเล่นแทนแบบตำแหน่งต่อแทนและส่งผลให้ยูไนเต็ดขาดความอันตรายทางฝั่งซ้ายในทางกลับกันวิงแบ็กที่เน้นเกมรุกของพาเลซอย่างดาเนียลมุนยอสและไทลิกมิเชลเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมของกลาสเนอร์ประสบความสำเร็จขณะที่ยูไนเต็ดมีผู้เล่นสไตล์นี้จริงๆแค่เพียงอามัดและอโมริมก็ยอมรับว่าสิ่งนี้ต้องเปลี่ยนแปลงหากต้องการให้ทีมพัฒนาขึ้นเมื่อถูกถามว่าวิงแบ็กคือจุดที่อยากเสริมไหมอโมริมตอบว่าเราต้องการเวลาในการพัฒนา character การเล่นของทีมที่ผมพูดแบบนี้มาตลอดปีที่ผ่านมายกตัวอย่างเกมล่าสุดกับเอเวอร์ตันเราควรมีผู้เล่นอย่างอามัดแต่เป็นเท้าขวาเล่นอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเล่นกับทีมที่เหลือ10คนด้วยคุณสมบัติเหล่านี้เองที่เราจะพัฒนาต่อไปในอนาคตตอนนี้เรายังไม่ใช่ทีมที่ลงตัวสมบูรณ์สำหรับการเล่นในระบบนี้แต่เหมือนทุกทีมเราต้องใช้เวลาในการหา character ที่เหมาะสมในแต่ละตำแหน่งกุนซือยูไนเต็ดยังปฏิเสธการเปรียบเทียบแบบตรงๆกับพาเลสก่อนเกมวันอาทิตย์แต่ยอมรับว่าตอนนี้ทีมของกลาสเนอร์ทำผลงานได้ดีกว่าเนื่องจากพวกเขาอยู่ในอันดับ10เราเล่นกันคนละแบบคุณดูจากข้อมูลก็รู้มันอธิบายทุกอย่างได้ยากพวกเขาเป็นสโมสรที่แตกต่างและพวกเขากำลังทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่าเรานั่นคือเรื่องง่ายๆคุณไม่ได้บอกว่าทีมที่ใช้ระบบ 4-3-3 ทุกทีมเล่นในแนวทางเดียวกัน เราเล่นในช่วงเวลาที่แตกต่าง เราเล่นเกมรับในพื้นที่ที่แตกต่าง เราเล่นเกมรุกในแนวทางที่แตกต่าง พวกเขาแค่ทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่าเราเท่านั้นเอง ต้องทุ่ม ผีซีเรียสแผนดึงแอนเดอร์สันเติมกลาง เดวิดออสตีนนักข่าวคนดังเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจเอลเลียตแอนเดอร์สันกองกลางนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างจริงจัง แม้เจ้าป่ามีความชัดเจนว่าไม่มีแผนการขายนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ แต่ก็ไม่สามารถยุติความสนใจจากสโมสรอื่นๆ โดยปีศาจแดงเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจอย่างชัดเจนฟอเรสต์ทราบดีว่ายูไนเต็ดมีความสนใจนำตัวแอนเดอร์สันไปเป็นหนึ่งในการเสริมกองกลางเกมรับของสโมสร อย่างไรก็ดีหากเกิดการย้ายสังกัดต้องเป็นค่าตัวที่ฟอเรสต์พิจารณาแล้วว่าดีพอกับการแยกทางกับแข้งวัย 23 ปี สัญญาของเขาจะหมดลงในปี 2029 และรับค่าเหนื่อยราว 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเขากำลังมีความสุขกับการสร้างผลงานในซิตี้กราวและเพิ่งซื้อบ้านในเมืองด้วย อาโมริมรับพาเลซเข้าใจระบบ 3-4-2-1 เหนือกว่าผี รูเบน อโมริมเฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับตรงไปตรงมาว่าคริสตัลพาเลซคู่แข่งที่พบกันในวันอาทิตย์นี้ มีความเข้าใจและทำผลงานภายใต้ระบบการเล่น 3-4-2-1 ได้ดีกว่าทัพปีศาจแดง กุนซือชาวโปรตุเกสซึ่งเป็นผู้ที่ชื่นชอบระบบ 3-4-2-1 เช่นเดียวกับโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมพาเลซได้ให้ความเห็นถึงการเปรียบเทียบระหว่าง2ทีมที่ใช้แผนคล้ายกันเราเล่นกันคนละแบบคุณสามารถเข้าใจได้จากข้อมูลพวกเขาเป็นสโมสรที่แตกต่างและกำลังทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่าเรามันง่ายมากอโมริมกล่าวแม้จะใช้แผนคล้ายกันแต่อโมริมมองว่ารายละเอียดการเล่นก็ยังแตกต่างกันมากโดยกล่าวว่าคุณไม่สามารถพูดได้ว่าทุกทีมที่ใช้ระบบ 4-3-3 จะเล่นในรูปแบบเดียวกันเราเล่นในสถานการณ์ที่แตกต่างเราป้องกันในพื้นที่ที่แตกต่างเราโจมตีในแนวทางที่ต่างกันพวกเขาแค่ทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่าเราเท่านั้นทั้งนี้แมนยูไนเต็ดมีสถิติไม่ดีนักในการเจอกับคริสตัลพาเลซในช่วงหลังเพราะแพ้ถึง 3 นัดและเสมอ 1 นัดใน 4 นัดหลังสุดขณะเดียวกันการไปเยือนเซลเฮิร์ตพาร์ค 5 นัดหลังสุดก็แพ้กลับออกมา 2 นัดและอีก 3 นัดได้เพียงเสมอ แมนยูติดลบ 1.5 หมื่นล้านเรอัลมาดริดมูลค่านักเตะพุ่งสุดเปิดข้อมูลแมนยูเป็นทีมมูลค่านักเตะซื้อมาติดลบมากที่สุดทะลุ 15,000 ล้านบาทขณะที่เรอัลมาดริดบวกมากสุดเกือบ 22,000 ล้านบาทตั้งแต่ปี 2021 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีมูลค่านักเตะซื้อเข้ามาลดลงมากสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2021 โดยติดลบมากถึง 359 ล้านปอนด์หรือประมาณ 15,437 ล้านบาทตามข้อมูลจาก CIES Football Observatory สถาบันวิเคราะห์ชื่อดังแมนยูลงทุนไปกับการเสริมทัพอย่างมากแต่นักเตะที่ซื้อมาส่วนใหญ่มีมูลค่าลดลงอย่างเจดอนซานโชที่ซื้อมาแพงถึง 73 ล้านปอนด์อันโตนี่ 86 ล้านปอนด์และอองเดโอนาน่า 7.2 ล้านปอนด์ส่วนเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิก้าสเปนเป็นทีมที่มีมูลค่านักเตะเพิ่มขึ้นมากสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2021 โดยมีตัวเลขบวกถึง 511 ล้านปอนด์ 5 อันดับทีมมูลค่านักเตะลดมากสุดตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2021 1 แมนยูลบ 359 ล้านปอนด์ 2 อัลฮิลาลลบ 249 ล้านปอนด์ 3 เวสต์แฮมลบ 179 ล้านปอนด์ 4 อัลอาลีลบ 169 ล้านปอนด์ 5 อัลนาเซอร์ลบ 161 ล้านปอนด์ 5 อันดับทีมมูลค่านักเตะเพิ่มมากสุดตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2021 1 เรอัลมาดริดบวก 511 ล้านปอนด์ 2 แอตทักแฟรงก์เฟิร์ตบวก 336 ล้านปอนด์ 3 แอสตันวิลล่าบวก 234 ล้านปอนด์ 4 ไบรตันบวก 223 ล้านปอนด์ 5 เปแอสเชบวก 220 ล้านปอนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ